ครับไม่ร้องครับ โอ้ เออมาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนี่แหละ เห็นไหมน้องเขาก็ร้องเหมือนกัน นี่ ตาเจ็บด้วย แม่ถามสีสบายดีไหมจ๊ะ เหล่ไปไหนละเมื่อกี้เห็นเหล่อยู่แวบๆนะครับเหล่ เหล่นี่เป็นแม่ของเขาผ่องเป็นยองยาย อันนี้ยายของเขาผ่องเป็นยองยาย เป็นไงแสนแสบไม่อยู่แล้วไม่มีใครวิ่งไล่แล้วเออหลานสบายดีนะ เออ เดี๋ยวนุชมาแก้บนเดี๋ยวไก่ให้กิน บ๊ายบายนุชไปทำงานแล้วค่ะ ดีจ้ะคุณยายคุณแม่คุณยาย เป็นไง แสนแสบไม่อยู่แล้วเป็นไงสบายไหมไม่มีใครคอยไล่แล้ว เหลือทองแดง หนูแสบหน้าเหมือนแม่เลย แม่ แม่ช่วยนะ หน้าหวาน โอเคสบายดี นี่ คุณยายคุณยายสิบกว่าปีนะสิบเอ็ดสิบสองปีนะครับอายุ อยู่ที่นี่มาสิบปี ก็น่าจะอายุสิบเอ็ดสิบสองปีมาจากที่อื่น แต่เขาอ้วนแล้วนะทำหมันแล้วอ้วนจ้ะ ตัวดำแพ้อะไรเขาไม่รู้นะครับแดงทั้งหน้าหน้าบวมด้วยตาบวม มะขามมาเอาเสื้อพ่อไปทำหลุดหายไปไหนหายไปเลยหาไม่เจอเลย บ๊อบออกมาแล้วมาที่บ๊อบ ไม่มีเชือกครับ มีฮูดด้วยครับ เงี้ยเงี้ยเงี้ยทำอะไรกัน นี่อ้วนขับแก๊ป นั่น ของหล่นเลย น้ำหนัก สี่จุดหก แล้วเว้ย อุ้ย ไม่ใช่สิ สี่จุดแปด สี่จุดแปด อึ๊บ อ่า เรารอหมอ นี่ครับ นี่เราหมอ เมียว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  โอ้ ตาโตแล้วเว้ย โอเค ไม่ต้องกินยา กินยากระตุ้นภูมินะครับ แล้วก็เดี๋ยว อาทิตย์หนึ่งหมอนัดดูอีกแล้ว พรุ่งนี้น้องก๊อฟแก๊ปไปหาหมอ บ๊อบ บ๊อบน้ำหนักเกินแล้วลูก เป้ขาดนะครับนี่ ขาดลงมาตรงนี้เลย ขาด สะพายไปแล้ว บ๊อบหนักเกินไป กลับมาถึงห้องแล้วเป้ขาด ไหน ผมหนักตรงไหนครับ ผมหนัก สี่จุดเจ็ด เองครับ แม่พ่อครับ สี่จุดแปด แล้วนะครับ สี่จุดแปด โตได้อีกเลยเนี่ย บ๊อบนี่ประมาณ แปด เดือน เก้า เดือนนะครับเนี่ย กว่าจะถึงขวบหนึ่งคงตัวใหญ่ขึ้นอีก โอเค โอ้ พยาบาลถั่วดำ นะ บ๊อบเห็นภาพบาดตาไม่ได้อะไปตบเขานี่ หนูแชร์เมื่อไหร่หนูจะเดินได้ปกติคะ โอ้ บ๊อบมีพยาบาลส่วนตัวด้วยครับ พี่ถั่วดำดูแลน้องดีมากเลยค่ะ เอ้า ทำไมกันนะ เอาเล็บติด เอาเล็บติด <laughs> เมื่อกี้ยังเลียให้น้องอยู่เลย